โอ้ หญ้าไปให้ตั๊กแตนบ่หมอนี่เอาไปหน่อย โอ้ลำน้ำเหืองกับพาล่องเขามาคือกันเนาะ
Give it to me like. I love you.
ห้วยข้างไง
Give it to me like.
ทางเริ่มแคบแล้วพี่น้อง ในทางบ่มี หญ้าว่าตัดในที่บุมันได้แคบ
I love you.
ห้อยเบรกจน ถนนใหม่ หัวมือเฮาก็ลำน้ำเหืองคือเก่าเลยพี่น้องเลยทางป่าไผ่นี่ เดี๋ยวสอดป่าไผ่ไป สี่ห้าเมตรเนี่ย ลำน้ำเหือง นะครับแต่เก็บชายแดนเต็มเต็ม นะครับข้ามไปฝั่งนั้นครับ เขตเพื่อนบ้านเฮา คือเก่านะครับ โอ้ผู้ทางฝั่งเขาเจ้าสูงตัว
ถ้ารีบไปหยังก็เพิ่งก็ลงลืม ถ้ารีบไปใจก็เพิ่งเส้นทาง
ท่าลี่ไป ท่าลี่ไปนาแห้ว
เออน่าเห็น
Give it to me like.
ด้านซ้าย
Give it to me like.
โอ้บรรยากาศดีเบิดทั้งสองทาง วิวสวย
Give it to me like.
เมืองน้ำเหืองมันแดงไหลจวดจวดอยู่
I love you.
วิวดีบรรยากาศดี ตอนแรงๆพี่น้อง
Give it to me like. I love you.
น้ำทุ่น บ้านน้ำทุ่น
ใช่ป่ะ
ควายควายควายแถวนั้นนั่นน่ะนะ
ไปไป
ไม่ใช่อะไรนะควายนั่นน่ะมีอีกไหมล่ะ สามตัวให้อยู่
บ้องครูว่า
ควายสามตัวคนสองคนเนี่ยโอเค นี่คือชายแดนนะครับแต่เก็บชายแดนไทยลาว นะครับแลนเลาะ แม่น้ำเหืองนะครับ ตอนแรงๆ นะครับนี่คือถนนนะครับถนนเก็บชายแดน ถือว่าเป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับที่ ที่ดี นะครับดีมากๆช่วงนี้ครับปรับปรุง ปรับปรุงดีหลายแล้ว โอ้ยคือตาดแห้งแต่ว่า
ไม่เรียน ไม่เรียน
มีโขดหินไหมไหลผ่านโขดหินไหม บุ่มบ่ำบุ่มบ่ำคุณอ่ะ มองเขาเอาเท่า ตาดคา แล่นได้เต็มที่เด้อพี่น้องเส้นทางเส้นนี้เด้อ มีเท่าไหร่เหยียบให้มิด ตั้งดี ครับแล้ว แจ้งตาดค่านะครับข้างหน้าเขาเนี่ย
อ่าพ่อก็จะ
หลายสิ่งรถบรรทุกมาจอด
มันทุกข์ไหล
จอดซะไม่แห้งแล้ว อาบน้ำอาบน้องแล้วมันดีเลย
มันไปเล่นเนี่ย
เป็นหมองพักของพ่อลุงดอก
ต้องไหนมันถูกจอดแล้ว
รถบรรทุกจอดหลายหลาย